สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ วันนี้จะมาในลีกของนอร์เวย์นะครับ ทีมโฮนะครับ เจอกับ เอ็มจอนดาเลนนะครับผม ทั้งสองคู่นะครับ คือฟอร์มตอนนี้นะครับ เอ็มจอนดาเลนนะครับ เป็นฟอร์มที่ พร้อมที่จะตกรอบแล้วนะครับ ก็คือการเล่นของเขานี่ดูแย่มากเลยครับ แต่ละเกมนะครับ แต่ละนัดนะครับ ครับ ก็นะครับ ทั้งสองทีมนี้นะครับ Head to Head นะครับ เวลาเจอกันนะครับ โฮนะครับ โฮนี่คือ เวลาเจอกันเนี่ยจะชอบเสียประตูให้กับ เอ็มจอนดาเลนนะครับ ถึง เก้า ประตูเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเวลาเวลาที่พบกันนี่ ทุกครั้งนะครับ เหมือน เอ็มจอนดาเลนสู้ได้ตลอดเลยนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ฟอร์มตกมากครับ ไม่รู้ว่าจะทำประตูได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ซึ่งแนวรับก็รั่วมากจริงๆนะครับ ซึ่งมีนัดหนึ่งนะครับที่โดนสเคียนะครับ ยิงไปถึง สี่ ลูก ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ คือโดนแบบโดนหนักมากนะครับ ช่วงนี้นะ แต่ผมคิดว่าฟอร์มมันก็น่าจะสูสีกันนะครับ ถ้าจะให้มองจริงๆก็มองโฮดูดีกว่านะครับผม แล้วก็สกอร์ครึ่งแรกนะครับที่เจอกันนะครับ มี สี่ ในส่วน ห้า นะครับที่เจอกันนะ มีบอลมีสกอร์นะครับ มี หนึ่ง ลูกนะครับ ให้เห็นตลอดนะครับผม แล้วก็สกอร์รวมนะครับ มี over score นะครับ สองจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ครับผมคิดว่านะครับ จากการวิเคราะห์แล้วก็การมองนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่นี้นะครับ น่าจะมี หนึ่ง ลูกให้เห็นนะครับผม ครับ ใครชอบลุยได้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาโต๊ะนะครับ เปิดมาที่ หนึ่ง ลูกนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ก็ราคากลางๆนะครับ แล้วก็มี หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ซึ่งเปิดมากลางๆเหมือนกันครับ ใครชอบนะครับ ลุยสดได้ครับ รอที่ หนึ่ง ลูกนะครับ รอที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็รอน้ำสวยๆนะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มานะครับ ผมคิดว่าครึ่งหลังต้องมีสกอร์ครับ ให้ย้ำไปที่ครึ่งหลังเหมือนเดิมครับ ตามสูตรครับ ใครชอบก็ลุยนะครับ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ ทุกคลิปนะครับ ที่ผมลงไว้นะครับ จะมีการแจ้งเตือนเสมอนะครับ ครับ ขอให้เฮงทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ